น้ำตาเธอทุกหยด รู้ไหมว่ามันเหมือนน้ำกรดลดลงหัวใจ ยิ่งเธอมีน้ำตายิ่งปวดร้าวเท่าไร แต่คนปวดทั้งใจเจ็บจนใจ แทบขาดคือฉัน ทุกครั้งที่เธอร้องไห้ อยากเป็นคนเดียวที่มีสิทธิ์เข้าไป ช่วยเธอ อยากเป็นคนที่เธอเข้ามาซบตรงหัวใจ กอดเธอไว้จนกว่าเธอจะหายดี ใครร้องได้ช่วยกันร้องนะครับ อยากเข้าไปหา และเช็ดน้ำตาที่ไหล รินมา แต่รู้ว่าคงไม่มีหนทางจะทำตามหัวใจ ไม่รู้จะเข้าไป ปลอบเธอ ในฐานะอะไร ฉันได้แต่ใช้สายตา บอกแทนสิ่งที่หัวใจมันต้องการด้วยตา เราหวังว่าสักวันเธอก็คง เข้าใจ ว่าฉันรักรักเธออย่างสุดหัวใจ อยากเข้าไปหา และเช็ดน้ำตาที่ไหล รินมา แต่รู้ว่าคงไม่มีหนทางจะทำตามหัวใจ ไม่รู้จะเข้าไป ปลอบเธอ ในฐานะอะไร น้ำตาเธอทุกหยด รู้ไหมว่ามันเหมือนน้ำกรดลดลง หัวใจ และหวังว่าสักวันเธอก็คงเข้าใจ ว่าฉันรักรักเธอ มากมายเท่าไร อาจจะไม่มีสิทธิ์ แต่ก็รัก ทั้งหัวใจ ขอบคุณครับ ชอบไหมชอบไหม ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ นอบน้อมฝากหน่อย ครับผมใส่กระเป๋าผมเลยนะครับ เขาเตือนหลายรอบแล้วไม่ให้เล่นก็ยังจะเล่นรู้กันแล้วกันนะว่าพูดเล่นๆ รู้อยู่แล้วหรือไม่เชื่อ รู้อยู่แล้วสิขอกินน้ำก่อนโอ้โหเพลงสามเพลงแรกมาเป็นแบบว่า ใช้ความสามารถอย่างยิ่งขอกินน้ำแป๊บนึงนะคะ จะตีกลองด้วยเหรอ เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ ทำไมแป๊บเดียวมันสามเพลงแล้วเหรอ กี่โมงแล้วเนี่ย ฮะ สามเพลงอ๋อเพลงแรกนับเป็นหนึ่งไงรู้ไหมบอกเมื่อฉันได้บอกรักเธอไปแล้วแล้วใช่ไหม <laughs> อันแรกนับเป็นหนึ่งอ๋อเออลืมบอกเลยเมื่อฉันได้บอกรักเธอนะครับ ก็คือความจริงเนี่ยอยากที่จะมีโอกาสได้ร้องเต็มเต็มเพลงแต่ว่า อ่ามันเป็นเป็นแผนการอันแยบยลของบริษัทเรา บริษัทเราจะให้ Natthew ร้องเพลงนี้ครึ่งเพลง เพื่อจะได้ไปดูคอนใหญ่ แต่แต่ครับถ้าคุณอุดหนุนผลงานของ Natthew บ่อยๆในตอนนี้ Natthew จะร้องเพลงนี้เต็มๆในอีเวนต์หรืออะไรสักแห่งแน่ๆก่อนคอนเสิร์ตใหญ่ครับผมเพราะฉะนั้นแล้ว อย่าลืมอุดหนุนนะครับแล้วถ้าอยากฟังเพลงนี้เต็มๆเนี่ย อะไรนะ โหลดมาฟังกันได้อย่างถูกลิขสิทธิ์ ที่ เว็บ True Music นะครับผม เรียนบริหารการจัดการขอย้ำนะฮะไม่ใช่การตลาด แต่ว่ามันก็ต้องมีกันบ้าง ในยุคที่ศิลปินต้องการ นั่นแหละถูกลิขสิทธิ์ นะครับ ขอรบกวนพี่ๆน้องๆนะครับจะมีน้องๆไหมพี่ๆแฟนคลับ <laughs> เมอาเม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  ขอรบกวนน้องๆแฟนคลับทุกคน นะครับรวมถึงเพื่อนๆ <laughs> นะครับพบเจอเทปผีซีดีเถื่อนที่ไหนนะครับเดินไปแล้วก็ ไม่ซื้อสิ เดินไปนะครับมองหน้าคนขายจ้องไว้ แล้วถามว่าเท่าไหร่ไม่ใช่ เพื่อนๆครับ เพื่อนๆอุดหนุนของจริงด้วยนะ <laughs> วันนี้เพื่อนผมมาดูเยอะเลยนะครับดีใจมากๆก็ ครับผมก็แต่ว่าเดี๋ยวเรื่องข่าวคราวเกี่ยวกับคอนเสิร์ตเนี่ยเดี๋ยวจะค่อยบอกอีกทีแล้วกันนะครับว่าจะเป็นยังไงกันต่อไปนะครับแล้วก็ไหนๆก็ไหนๆขอใช้ช่วงโอกาสนี้พูดถึงเพลงเมื่อฉันได้บอกรักเธอนิดนึงนะครับเป็นเพลงที่ภูมิใจแล้วก็ดีใจที่ที่ได้มีเพลงนี้เป็นของตัวเองนะครับ ไม่สิคือนัทอาจจะไม่เรียกว่าเพลงเพลงนี้เป็นของนัท เพราะว่าเพลงเพลงนี้เนี่ยเป็นของผมกับพี่ไก่สองคน นักร้องหลายๆคนนะครับอาจจะรู้อาจจะแบบว่าคือทุกคนอาจจะเรียกว่าเอ้ยรู้ไหมเป็นเพลงของ Natthew เพลงนี้เป็นเพลงของใครเป็นเพลงของใครแต่สำหรับเพลงนี้ที่ได้ร่วมงานกับพี่ไก่สุธีมานะครับเวลาผมคุยงานกับพี่ไก่ผมจะ พูดถึงเพลงเพลงนี้ว่าเวลาสมมติพบเจอแฟนคลับพูดชมเพลงแล้วก็จะ ส่งข่าวไปทางพี่ไก่บอกว่ามีคนชอบเพลงของเราเยอะเลย ผมจะไม่บอกว่า มีคนชอบเพลงผมเยอะเลยหรือว่า มีคนชอบเพลงพี่เยอะเลยคือเพลงเพลงนี้เหมือนเราทำงานด้วยกันอย่างที่มีแฟนคลับเคยพูดว่าพี่ไก่เป็นผู้สร้าง Natthew เป็นผู้ถ่ายทอดแล้วผมยินดีอย่างยิ่งครับที่ได้มีโอกาสถ่ายทอดเพลงเพลงนี้เมื่อฉันได้บอกรักเธอไปแล้วครับผม อยากที่จะให้ทุกคนนะครับ ช่วยกันฟังเพลงนี้แล้วก็อยากให้ประทับใจกับเพลงนี้กันเยอะๆครับผม ถ้ามีโอกาสเดี๋ยวจะร้องเพลงนี้ให้ฟังเต็มๆอย่างแน่นอนนะครับ